ขอสูตรง่ายๆค่ะ บอนสีงามสวยปิ๊งนะคะ สีสดสีเข้มนะคะ แทงหลอดได้ตลอดนะคะ ไม่มีอาการล้มใบทิ้งใบนะคะ ในทุกฤดูนะคะ เราเรียกว่าสวยเย้ยฟ้าท้าดินเลยค่ะ โอ้โหมะเขือยาวของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห ดกมากๆเลย แต่แม่ก้อยเห็นแวบๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนมีมดมากวนค่ะทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ พืชผักงามสวยยกสวนนะคะ เพื่อนท่านไหนปลูกบอนสีแล้วไม่งาม มีอาการทิ้งใบค่ะแม่ก้อยขาตอนนี้บอนสีของหนูไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ พบว่าบอนสีของเพื่อนมีมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆ ใช้สูตรนี้กันเลยนะคะ พืชบางต้นนะคะ มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบช้ำรากเน่าโคนเน่านะคะ แก้ปัญหาทุกอย่างง่าย ๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติท่านไหนนะคะปลูกบอนสีไปแล้วไม่งามช่วงนี้บอนสีของหนูทิ้งใบไปหมดสวนเลยค่ะแม่ก้อยขาไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานนะคะ เป็นขี้เถ้าถ่านกันเลยนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะ ประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิลิก้าซิลิคอนโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสแมกนีเซียม และกำมะถันนะคะ การติดดอกออกผลนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติที่รักบอนสีค่ะ ขี้เถ้าถ่านดีมากๆค่ะ เร่งรากแก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ กระตุ้นให้หัวบอนสีหัวใหญ่ ใบใหญ่ใบเยอะนะคะ เร่งให้หลอดนะคะ แทงพุ่งเต็มกระถางแบบง่ายๆนะคะแฟบนะคะ หรือผงซักฟอกนะคะ 1 ช้อนไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเป็นยาพารานะคะอันดับต่อไปโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะอันดับแรกนะคะแม่ก้อยขอพาเพื่อนๆนะคะทำน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยเตรียมน้ำสะอาดมาเลยค่ะ 3-5 ลิตรนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่สุดยอดนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับน้องบอนสีนะคะ น้องบอนสีสีสดสีเข้มแข็งแรง ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดี แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะกำจัดเพี้ยไฟลายแดงนะคะ ที่ดื้อๆนะคะ ที่มากวนน้องบอนสีของเรานะคะ และกำจัดหนอนผีเสื้อค่ะ ก็ขี้เถ้าถ่านกันเลยค่ะ
คนเลยค่ะเพื่อนจ๋าดินแน่นดินในกระถางแน่นมากๆนี่ทำให้น้องบอนสีไม่งามนะคะทำให้ดินร่วนซุยแบบง่าย
นะคะ
ๆนะคะ ด้วยฤทธิ์น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะขี้เถ้าถ่านนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยได้หลายชนิดมากๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะปลูกมะม่วงค่ะมะม่วงนะ เริ่มจับช่อดอกแล้วนะคะ เพื่อนจ๋านี่ง่ายๆเร่งการติดดอกแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะปลูกพริกค่ะแม่ก้อยค่ะพริกไม่ดกเลยพริกเน่าซะก่อนนะคะ เราก็ใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยต่อจากนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้นะคะ1คืนนะคะ และเมื่อครบ1คืนค่ะนี่เลยจ้าน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่คุณๆอย่างนี้นะคะ ก็จะใส่ปิ๊งอย่างนี้นะคะยอดน้ำด่างนะคะทำให้พืชผักแข็งแรงดีนะคะดกใบเยอะสีสวยจ้า
จ๋า ไป จากขี้เถ้าถ่านนะคะ ใช้แทนน้ำยาล้างจานน้ำยาถูบ้านน้ำยาขัดห้องน้ำได้นะคะ คนสมัยโบราณนะคะ ใช้แทนยาสระผมได้ด้วยนะคะ คุณยายของแม่ก้อยนะคะ สมัยก่อนนะแม่ก้อยเห็นนะท่านจะเตรียมน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะ คือแทนน้ำยาล้างจานอะตรงล้างจานซักผ้านะคะ ท่านก็ใช้น้ำด่างจากขี้เถ้า
น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูวิธีใช้เลยค่ะของดีจริงเลยค่ะบำรุงต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ เราใช้นะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะ1แก้วนะคะ อยู่ที่200 มลนะคะ หรือ250 มลนะคะนี่ค่ะเพื่อนจ๋า ว่าปลูกบอนสีไปแล้วนะคะ เกิดอาการใบช้ำใบเน่าใบจุดใบด่าง แทงยอดไปแล้วเอ้าทำไมยอดเน่านี่แก้ปัญหาง่ายๆ ด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยนะคะ ใช้เลยค่ะกระถางไหนโทรมๆนะคะ บอนสีนะคะนี่ใบเหลืองแคะแกนนะคะ แถมยังเจอเพี้ยไฟไรแดงนะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า1แก้วเพียวๆอย่างนี้เลยค่ะราดรดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ราดให้ชุ่มเลย ดินแน่นแล้วค่ะ ดินแน่นดินเหนียวมากๆนะเป็นกรดนะคะ เพื่อนๆจ๋าใช้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะทำให้พืชผักแข็งแรงกลับมาเขียวนะคะ สีเข้มสวยอีกครั้งค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ หนูปลูกบอนสีเยอะมากๆค่ะไม่ค่อยค่ะหลายกระถางนะคะ เราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำนะคะ10 ลิตรนะคะ เราใส่ยาพาราลงไปนะคะ1เม็ดนะคะ ในยาพารานะมีกรดตัวหนึ่งนะคะ เราเรียกว่ากรดซาลิไซลิกนะไปใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะ แข็งแรงดีค่ะ ต้านทานโรคแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ บอนสีของใครนะคะ ที่ช่วงนี้นะคะ ทิ้งใบล้มใบไปเยอะมากๆนะคะ กระตุ้นให้เขาแทงใบใหม่นะคะ บอนสีของเรากลับมาสวยสีสดชื่นอีกครั้งนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ
ช่วงนี้
เราใช้ยาพาราเลยนะคะ เพื่อนท่านไหนที่ปลูกกล้วยไม้ปลูกพริกปลูกมะละกอนะคะ นี่ใช้ยาพาราเลยค่ะ เราใส่ลงไปนะคะ1เม็ดนะคะ ทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอนะคะ กระตุ้นเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเขานะต่อจากนี้นะคะ เราก็รอให้ยาพารานะคะ ละลายนะคะ ยาพารานะคะ ละลายแล้วนะคะเราใส่สิ่งนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ เร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากให้ต้นไม้พืชผักของเราน้องบอนสีนะคะ ฟื้นตัวเร็วๆ แทงหลอดไวๆนะคะ แทงใบใหม่เยอะๆนะคะ นี่เครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ2ฝาเลยนะคะ เพื่อท่านไหนปลูกพริกปลูกมะเขือไม่งามค่ะ ใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ กระชากรากเร่งรากกันแบบง่ายๆนะคะ บอนสีสีสดเข้มนานค่ะ ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปนะคะ1ช้อนค่ะเพื่อนไฟไรแดงนะคะ
เพื่อน
มากวนบอนสีของหนูหนูปลูกมะเขือค่ะแม่ก้อยหนูไม่ได้กินมะเขือเลยมะเขือใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะ เจอแมลงหวี่ขาวยาสูบมากวนนะคะโอ้โหมดแดงค่ะเต็มกระถางเลยค่ะแม่ก้อยใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นผงซักฟอกนะคะ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนจ๋า
มด
กิ้งกือมดนะคะ ตะขาบตะเข็บค่าอยู่ในดินค่ะไล่ง่ายๆด้วยสิ่งนี้เลยค่ะไม่ได้สำคัญมากๆนะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะ เป็นสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ สูตรดั้งเดิมจากคุณยายเลยค่ะ ด้วยน้ำด่างเลยค่ะเพื่อนจ๋า อย่างนี้เลยใส่ลงไปนะคะ1แก้วนะคะ เพื่อนๆต่อน้ำ10 ลิตรค่ะผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผสม
เสร็จแล้วนะคะ มีแก้วค่ะใช้แก้วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าบอนสีไม่งาม ทำให้ดินร่วนซุยดีนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินนะคะขอสูตรง่ายๆค่ะ บอนสีสีสวยใบแข็งแรงไม่มีอาการใบช้ำใบเน่านะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋านี้เลย ลดทางดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะแม่ก้อยแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นแบบสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นเป็นละอองค่ะเห็นผลมากๆนี่ใส่ลงไปเลยนะคะ มีที่กรองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปอุดตันหัวฉีดพ่นของเพื่อนๆนะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ๋อสูตรง่ายๆค่ะ บอนสีงามสวยปิ๊งนะคะ สีสดสีเข้มนะคะ แทงหลอดได้ตลอดนะคะ ไม่มีอาการล้มใบทิ้งใบนะคะ ในทุกฤดูนะคะ เราเรียกว่าสวยเย้ยฟ้าท้าดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
นี่เลย
ก็ลดลงดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ลดให้ชุ่มเลยนะคะ ต้นไหนมีอาการใบเหลืองใบจุดใบช้ำนะคะ เพื่อนๆจ๋าดินแน่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ พรวนดินด้วยนะคะเพื่อนๆฉีดพ่นนะคะ เป็นสเปรย์เป็นละอองเป็นฝอยๆเลยค่ะเนี่ยแม่ก็จะฉีดพ่นนะคะ ทุกวันในช่วงเช้าค่ะเพื่อนๆจ๋า ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะดีมากๆนะคะ ฉีดพ่นในช่วงเช้านะคะพืชจะสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะเรียกง่ายๆว่าสามารถนะคะนำอาหารนะคะ
ค่ะ
ไปปรุงไปใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆจ๋ากะละแม่กุสุมาค่ะเพื่อนๆจ๋าพี่หนาวค่ะเพื่อนๆว้าวน้องไก่ค่ะ
จ๋า จ๋า
ไก่สุดสงวนค่ะเพื่อนๆพ่นเลยเน้นนะคะที่หน้าดินนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลยค่ะนาลายเรืองภพค่ะเพื่อนๆจ๋าสีกระถางเล็กๆค่ะเพิ่งแยกมาค่ะแม่ก้อยใช้นี่เลยค่ะเพื่อนจ๋าน้ำด่างเลย
จ๋า จ๋า ขา
แม่ก้อยใส่ลงไปนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ประมาณครึ่งลิตรค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยแล้วตามด้วยน้ำสะอาดนะคะเพื่อนจ๋าแค่อาการรากเน่าโคนเน่านะคะ อยู่ในน้ำนานนะคะ ลูกน้ำยุงลายเยอะค่ะแม่ก้อยนี่กำจัดลูกน้ำยุงลายแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยนะคะบอนสีต้นไหนมีอาการทิ้งใบนะคะ
ขา
ล้มใบไปหมดแล้วค่ะแม่ก้อยขาไม่เห็นใบบอนสีเลย หรือจะเห็นนะคะ ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะแม่ยังเจอเพี้ยไฟลายแดงนะคะ
ก้อย
นี่ทำให้ใบบอนสีของหนูนะคะ ใบบิดเบี้ยวเสียทรงนะคะนี่ วิธีแก้ไขปัญหานะคะมาเลยค่ะเพื่อนจ๋าเป็นดินหมักนะคะ หรือปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทุกสูตรที่เพื่อนๆมีนะคะ
ได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะแม่ก้อยจะมีนะคะ ใบมะขาม3ส่วนนะคะดิน1ส่วนค่ะใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เปลือกไข่ที่ผสมผงชูรสนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆไม่มีดินหมักหรือปุ๋ยหมักทุกสูตรนะคะ หนูไม่มีเลยค่ะแม่ก้อยง่ายๆ เพื่อนๆใช้ขี้เถ้าถ่านได้เลยนะ เพื่อนๆไม่มีขี้เถ้าถ่านนะคะ สามารถใช้ปูนขาวโดโลไมต์ได้นะคะ เป็นน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะเร่งรากกันแบบง่ายๆแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะพลั่วค่ะ มาเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นเหลืองๆนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า คือจะเป็นภาระให้กับน้องบอนสีอะค่ะเพื่อนจ๋าตัดทิ้งเลยค่ะ ให้เขาสร้างใบใหม่ดีกว่านะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ โซมๆไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ เพราะบางทีเขามีเพี้ยไฟไรแดงอะเขาไปแอบซ่อนนะคะ อยู่ที่ใต้ใบนะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องเลี้ยงไว้เลยตัดเลยค่ะ ใบล่างค่ะเพื่อนๆจ๋าบิดเบี้ยวเสียทรงนะคะ เจอไรแดงค่ะเพื่อนๆตัดเลย รั่วมาเลยค่ะเพื่อนจ๋าพรวนดินเลย บอนสีนะคะ ดินต้องโป่งร่วนซุยนะคะ ดินของใครเหนียวมากๆนะคะ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนดินในกระถางเลยนะคะ เพื่อนจ๋า เปลี่ยนดินช่วยได้ค่ะทำให้บอนสีของเรางามนะคะ บอนสีทิ้งใบไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าคะแม่ก้อยค่ะหนูท้อใจแล้วบอนสีของหนูจะสวยไหมคะสวยแน่นอนจ้าทำสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เรามีนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ต้นไม้พืชผักไม่งามมะเขือไม่สวยพริกไม่ดกนะคะทำสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ เร่งรากนะคะ แก้อาการพืชยอดเน่านะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะขี้เถ้าถ่านค่ะเพื่อนๆจ๋า ดินแน่นมากดินเป็นกรดค่ะเพื่อนๆมดหนอนแมลงเพลี้ยนะคะหนอนนะคะ ที่เขาซุกซ่อนอยู่ทางดินนะไล่ง่าย ๆ ด้วยขี้เถ้าเลยค่ะไม้พืชผักโทรมมากๆนะคะ นี่ล้มใบทิ้งใบไปหมดแล้วค่ะแม่ก้อยขาเหลือแต่หัวอยู่ในดินค่ะ อยากเห็นใบไวๆนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะ นี่โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ กระถางใหญ่นะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ กระถางเล็กๆ1ช้อนชานะคะ เพื่อนๆจ๋าโรยรอบๆขอบกระถางอย่างนี้นะคะเลี่ยงการแตกรากฝอยค่ะ เราโรยยังไงคะแม่ก้อยขาเราจะโรยนะคะ สัปดาห์ละครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะหรืออย่างน้อยนะคะ น้องสวยแล้วนะคะ ทุก15วันค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็โรยครั้งหนึ่งนะคะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะเพื่อนๆราดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่ปรับปรุงบำรุงน้องบอนสีปรุงบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดเลยนะคะ
ปรับนะคะ
ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะ พริกมะเขือมะนาวค่ะ ได้หมดเลยค่ะมะละกอค่ะนี่ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆที่เหลือค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ต้องบำรุงด้วยสูตรนี้เลยนะคะปุ๋ยของเราสูตรนี้เลยค่ะไล่เพลี้ยไฟไล่แดงเร่งสีกันแบบง่าย
ใบ
ๆนะคะ แทงมาใบใหม่หลอดใหม่ก็สีเข้มเลยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดเลยนะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าเลยนะคะ หรือเย็นๆค่ำๆนะคะ มีหนอนผีเสื้อนะเพื่อนๆก็ฉีดพ่นได้เช่นกัน สูตรนี้เห็นผลจริงไหมคะแม่ก้อยขานี่เพื่อนๆดูกระถางนี่เลย นี่คือกระถางที่มีอาการ เหลืองมาก่อนค่ะ ล้มใบทิ้งใบไปก่อนแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋านี่ตอนนี้น้องสีสวยสีเข้มนะคะ ใบดกใบเยอะนะคะ ชั้นใบนี่สวยกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบแล้วค่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
บอนสีไม่งามไม่สวยนะคะ เร่งรากเร่งหัวบอนสีแบบง่ายๆนะคะกระถางใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อ1กระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆแต่กอดีแทงหลอดไว แก้ยอดเน่าใบช้ำใบจุดใบด่างนะคะเลยนะคะเนี่ยทุกกระถางงามค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่มีอาการล้มใบทิ้งใบค่ะเพื่อนขาอย่าลืมนะคะ ที่ก้นกระถางนะคะ เพื่อนต้องมีจานมีชามนะคะ หล่อน้ำเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะเนี่ยแม่ก้อยก็มีเลี้ยงไว้แบบนี้เลยกระถางนี้ค่ะถึงรอบนะคะ ที่แม่ก้อยต้องโรยขี้เถ้าเช่นกันค่ะเพื่อนจ๋านี่เคล็ดลับนะคะ บอนสีสวยตลอดทั้งปีค่ะ ไม่มีอาการล้มใบทิ้งใบนะคะ แก้ใบเหลือง ใบช้ำใบเน่า ใบจุดใบด่างนะคะ ใบไหนนะคะ ที่ช้ำๆเน่าๆนะคะ เพื่อนๆเด็ดทิ้งตัดทิ้งไปเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะ น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ ที่ผสมผงซักฟอกค่ะเพื่อนจ๋า ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆเลย นี่คืออะไรคะแม่ก้อยขานี่สหายเดชะนะคะเพื่อนๆแล้วรดให้ชุ่มเลยค่ะรดนะคะ ที่จานที่ชามที่เราหล่อน้ำเลี้ยงไว้ด้านล่างด้วยค่ะกระถางหนึ่งเช่นกันค่ะเพื่อนจ๋าราดน้ำสะอาดตามได้เลยค่ะเพื่อนจ๋าอย่าลืมนะคะ จานชามด้านล่างนะคะ เพื่อนๆอย่าขาดน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะคะ เพื่อนๆเคล็ดลับนะคะ เราต้องรดน้ำน้องบอนสีนะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเคล็ดลับเลย อย่าให้หน้าดินแห้งนะคะ หน้าดินแห้งค่ะ น้องจะทิ้งใบไวมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า สำหรับอัตราส่วนนะคะ น้ำ20 ลิตรนะคะ เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ เป็นยาพารานะคะ นี่เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ1 เม็ดค่ะ พืชผักงามสวยยกสวนด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเราใส่ลงไปนะคะ2ฝานะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงหนาวร้อนไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังเลย ติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆฟื้นตัวเร็วนะคะ ต้องกระชากรากเร่งการแตกรากฝอยแบบง่ายๆนะคะ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆ มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขาไม่ล่าไม่ถอยเลยหนอนผีเสื้อค่ะแม่ก้อยขาเขาแอบอยู่ในกอบอนสีของหนูค่ะแม่ก้อยขาเราเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ เป็นผงซักฟอกนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนนี้นะคะเราใช้นะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะคะเพื่อนๆเพลี้ยไฟไรแดงนะที่เพื่อนๆกำจัดยากๆนะคะ สิ่งนี้เลยค่ะ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะแม่ก้อยใส่ไปแค่ช้อนหนึ่งนะแม่ก้อยเพิ่มเลยค่ะ หนอนที่ดื้อๆมดที่ดื้อๆค่ะเอาอยู่ค่ะ สิ่งนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะแคลเซียมและโพแทสเซียมแบบง่ายๆค่ะสารซิลิก้าซิลิคอนนะคะ เราใส่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านลงไปนะคะ1แก้วเลยค่ะ นี่มีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่าง ใบช้ำใบเน่าๆนะคะ ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปค่ะคุณจ๋าน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านช่วยได้ค่ะใส่ลงไปเลย เร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโต ปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยนะคะคุณจ๋ามีเหยือกก็ใช้เหยือกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมะเขือไม่ค่อยมะเขือยาวค่ะดกมากๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าเร่งการติดดอกออกผลนะคะ ติดดอกแล้วนะคะ ดอกไม่สลัดหลุดร่วงนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะมะเขือไม่เคยได้กินเลย เจอแต่แมงหวี่ขาวยาสูบมากวนนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าลงดินเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหดกมากๆติดดอกดีค่ะเพื่อนจ๋าเพื่อนหลายท่านจะประสบปัญหาว่าปลูกมะเขือไปแล้วไม่ได้กินมะเขือนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋าราดรดลงไปเลยค่ะ มดค่ะมดทางดินเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋าใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆว้าวสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะสวยมากค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย แตกกอดีโอ้พุ่มสวยมากๆค่ะ ว้าวเพื่อนๆจ๋า โอ้ ใบแข็งแรงมากค่ะนี่ก้านอวบกันอย่างนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ เม่งมงคลค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลยค่ะลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดง ว้าวอีนาวค่ะน้องโตเร็วแข็งแรงมากๆค่ะเพื่อนๆพ่นเลยค่ะ นี่ตระกูลออมต่างๆนะคะเพื่อนๆหาหลักมาให้เขาเลื้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยมาก ฉีดพ่นเลยค่ะ ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหนาวมากๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะ